อาชีพรักษาความปลอดภัยหรือรปภ.เป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีความสำคัญอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตราย ความท้าทายในอาชีพมีอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยุคที่วิถีชีวิตของผู้คนกำลังปรับเปลี่ยนให้ก้าวทันโลกดิจิทัล ความท้าทายใหม่ๆของพนักงานรักษาความปลอดภัยจึงเกิดขึ้นทันที การรักษาความปลอดภัยยุคดิจิทัลที่มีเครื่องมือไฮเทคมากล้ำด้วยเทคโนโลยี ได้เข้ามาช่วยจัดการสิ่งต่างๆในงานรักษาความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพการดำรงอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย จึงจำเป็นต้องปรับทัศนะและบ่มเพาะทักษะอันจำเป็นต่องานรักษาความปลอดภัยในยุคดิจิทัล เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานของตนเอง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการทำงานและการจ้างงานต่อไป งานรักษาความปลอดภัยในปัจจุบันมีลักษณะการทำงานในรูปแบบการค้นหาและป้องกันเหตุ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งปัจจุบันได้มีเทคโนโลยีหลายกลุ่มที่นิยมใช้อย่างกลุ่มงานค้นหาสิ่งที่อาจเป็นอันตราย ก็มีชุดควบคุมการเข้าออกพื้นที่ โดยใช้คีย์การ์ด การสแกนใบหน้าบุคคลต้องห้าม การตรวจสอบอัตลักษณ์ส่วนบุคคล การตรวจสอบยานพาหนะที่เข้าออกพื้นที่ ส่วนงานป้องกันก็มีชุดอุปกรณ์ตรวจจับการบุกรุก ที่ทำงานร่วมกับกล้องวงจรปิด รวมถึงการแจ้งเตือนให้รปภ.หรือลูกค้าทราบถึงการเคลื่อนไหวในพื้นที่หวงห้าม ผ่านทางสมาร์ทโฟนและระบบการแจ้งเตือนอื่นๆสำหรับสมาร์ทโฟนนอกจากจะใช้รับการแจ้งเตือน ยังสามารถใช้ร่วมกับระบบสื่อสาร ที่ถือเป็นหัวใจของงานรักษาความปลอดภัย ซึ่งในปัจจุบันสามารถประยุกต์ใช้มือถือสมาร์ทโฟน เพื่อเปลี่ยนเป็นวอกกี้ทอกกี้หรือวิทยุสื่อสารได้อีกด้วย Zello แอปยอดฮิตที่จะเปลี่ยนมือถือสมาร์ทโฟนทั่วไปให้เป็นวิทยุสื่อสาร ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์และประยุกต์ใช้ร่วมกับงานรักษาความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี Zello ทำงานโดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ส่งข้อความเสียงจากสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งไปยังสมาร์ทโฟนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน จริงๆ แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากการส่งข้อความเสียงทางแอปพลิเคชัน LINE หากแต่ว่า Zello นอกจากจะสามารถส่งข้อความเสียงแบบเรียลไทม์ได้แล้ว ยังสามารถสื่อสารผ่านเครือข่ายวิทยุสื่อสารแบบทั่วไปได้อีกด้วย แต่ต้องอาศัยกล่องแปลงสัญญาณ หรือที่เรียกกันว่ากล่องลิงก์เพื่อแปลงสัญญาณเสียงจากอินเทอร์เน็ตส่งเข้าสมาร์ทโฟน ผ่านกล่องแปลงสัญญาณ เพื่อส่งต่อไปยังเครื่องวิทยุสื่อสาร ระบบนี้จะคล้ายกับระบบทวนสัญญาณ ที่ใช้กันในแวดวงวิทยุสื่อสารนั่นเอง แต่การต่อพ่วงอุปกรณ์นั้นจะมีความซับซ้อนน้อยกว่า และราคาถูกกว่า การประยุกต์ใช้ระบบสื่อสารแบบนี้ นอกจากกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ใช้วิทยุสื่อสารกันอยู่แล้ว ลูกค้าหรือผู้จ้างงานก็ยังสามารถใช้สมาร์ทโฟนของตัวเอง ต่อเชื่อมเข้ากับระบบสื่อสารของรปภ.ผ่านกล่องลิงก์สัญญาณ เพื่อติดตามเฝ้าฟังสถานการณ์ประจำวันที่รปภ.จะรายงานผ่านทางวิทยุสื่อสารได้ ซึ่งนอกจากเป็นประโยชน์แล้วยังสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่ได้มีส่วนร่วมในการปกป้องและรักษาความปลอดภัยร่วมกัน นอกจากนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยยังประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในรูปแบบอื่นๆได้อีก อย่างการดูกล้องวงจรปิดผ่านสมาร์ทโฟน การใช้แอปบอกตำแหน่งเพื่อนร่วมทีม การบันทึกภาพและเสียงพื้นที่จุดเสี่ยง จัดเก็บในรูปแบบบล็อกส่วนตัว เพื่ออาจใช้เป็นหลักฐานในการทำงาน รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยพื้นที่หวงห้ามในองค์กรขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้บุคลากรที่มีขีดความสามารถสูงเข้ามาจัดการ งานรักษาความปลอดภัย นอกจากตัวบุคคลจะต้องมีประสิทธิภาพแล้ว ทักษะการเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆอย่างเทคโนโลยี ก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะงานรักษาความปลอดภัยเป็นงานที่เสี่ยง จึงต้องหมั่นอัปเดตและเรียนรู้สิ่งรอบตัว โดยเฉพาะการเป็นรปภ.ในยุคดิจิทัล การเพิ่มพูนทักษะและการพัฒนาตัวเอง ศึกษาวิธีการและเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับงานของตน จะทำให้คุณเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด และเพิ่มโอกาสจ้างงานต่อไป